สวัสดีจ้า บุ๋มอีสานชะโนดน้อยจ้า มากินข้าวปุ้นกับบุ๋มเด้อจ้า ขนมจีนน้ำยา มีลูกชิ้นจ้ะ น้ำยาปลาทูจ้ะ มีลูกชิ้น มีผัก ผักก็สิมีกะหล่ำ มีใบอีตู่จ้ะ ผักคุณตู่ แล้วก็ผักดองอยู่ข้างล่างจ้า มาเด้อ มากินนำกันจ้า สวัสดีอีกเทื่อจ้า บุ๋มจ้า บุ๋มอีสานชะโนดน้อย มากินข้าวปุ้นกับบุ๋มจ้ะ ดู จัดหนึ่งจ้ะ น้ำยาป่า น้ำยากะทิจ้ะ มาเด้อ มากินนำกัน มีผักคุณตู่ ผักกะหล่ำ แล้วก็ผักกาดดอง มีถั่วงอกจ้ะ แต่บุ๋มบ่กิน บุ๋มมักกินถั่วงอก มันมักดีดใส่ตา แซ่บจ้ะ น้ำยา แม่เฮ็ดจ้ะ มีกินกับแกล้ม ปลาจ้ะ เขาเอิ้นปลาอีหยังบุ ตัวเล็กๆ แคลเซียม มาเด้อจ้ะ ซื้อกับหมู่มา อุดหนุนหมู่จ้ะ แซ่บจ้ะ กินกับข้าวต้ม กินกับข้าวต้ม กินหยังได้ กับข้าวสวยได้หมดจ้ะ มันจะจืดๆ เนาะ ปลา บ่มีรสชาติหยังจ้ะ มาเด้อจ้ะ แซ่บจ้ะ ยังใส่กับปลานี่ก็แซ่บคือกันนะ ผักกาดดอง จะเล่าให้ฟังไปเซเว่น ขอกระดาษทิชชู่ก่อน ไปเซเว่นจ้ะ จะไปซื้อสายชาร์จโทรศัพท์ สายชาร์จมันเจ๊ง ฟ้าวหลายก็เลยหยิบเงินแล้วก็ไป ลืมเอาแมสปิดปากแหมจ้ะ บุ๋มลืมเอา บุ๋มก็ย่างดุมๆๆๆไปเลย เข้าเซเว่น ไปถึงเซเว่น จะย่างเข้าเซเว่น เขาบ่ให้เข้า เขาบ่ให้เข้าในเซเว่น เพราะว่าบ่ได้ปิดปาก บ่ได้ปิดแมสไป เขาก็เลยบอก เออ มีขายอยู่ในเซเว่นเด้อ สิซื้อบ่ เฮาก็ต้องซื้ออะจ้ะ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ซื้อเฮาเข้าบ่ได้ ก็เลยบอกซื้อ ซื้อ ก็เลยซื้อในเซเว่น ซื้อแล้วก็บ่แม่นว่าจะเข้าได้ง่ายๆนะจ๊ะ เซเว่นเดี๋ยวนี้ ไปถึงน่ะ ต้องวัดไข้ วัดไข้เสร็จก็ต้องล้างมือ ล้างมือเสร็จตอนนี้อะ ต้องเขียนเบอร์โทร ชื่อ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เวลาที่เฮาเข้าไปในเซเว่นเขาอะจ้ะ เข้าไปจักโมง ตอนนี้มันเป็นแบบนั้นแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนมันก็บ่ได้เป็นหรอก ตอนนี้มันคือเป็นเนาะ คือเข้มงวดขึ้นทั้งๆที่คนติดมันก็น้อยลงแล้วแม่นบ่จ๊ะ ช่วงแรกๆน่ะ เออ มันน่าจะเป็น แต่ก็เข้าใจเนาะ ระวังไว้ก็ดีจ้ะ งงกับตัวเองมากเลยอะ ไปแบบว่า แบบว่าบ่สนใจเลยแม่จ้ะ จักฟ้าวอีหยังคัก กินปลาจ้ะ ใส่ขนมจีนมานิดนึง ฟ้าวอีหยังขนาดนั้นจนแบบลืมเอาแมสเนี่ยจ้ะ คือไปถึง ถ้ามันบ่มีแมสจริงๆอะ เขาก็บ่ให้เข้าหรอก แต่ว่าเฮาอยากได้หยังเฮาบอกเขาจ้ะ เดี๋ยวเขาไปหยิบให้ เฮาก็ถ่าอยู่ข้างนอก บางที่เขาก็สแกน QR code เนาะ ถ้าคนบ่มีโทรศัพท์เฮ็ดจั่งใดอะ ทุกคนก็ต้องระวังตัวเองนะจ๊ะ โทษจ้ะ ฉุน มาดูฉุนอีหยัง กินคำใหญ่ๆ เลยจ้ะ อ้าปากให้กว้าง อ้าปากให้กว้างจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะวันนี้ ยังเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวกินอีก บุ๋มก็ขอลาแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอีสานสาวโนดน้อยให้บุ๋มนำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณค่ะ